North ค่ะ
ครับมาในช่วงนี้อย่างที่เกริ่นไปเมื่อช่วงที่แล้วนะครับว่าสถานการณ์น้ำปัญหาอุทกภัยต่างๆที่เราได้มีการติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยเฉพาะสถานการณ์น้ำหลากจากฝนที่ตกสะสมกระทบในหลายพื้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอย่างเช่นเทศบาลนครเชียงใหม่เองระดับน้ำปิงก็สูงจนเอ่อท่วมเขตเศรษฐกิจ ก็ในเขตเทศบาลเนี่ยก็สูงเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะโซนที่อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำปิง
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะไปติดตามรายงานกันจากคุณธีรพงษ์โลหะวัชระนะครับรายงานจากเชิงสะพานนวรัตน์จังหวัดเชียงใหม่สวัสดีครับคุณธีรพงษ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณถาปกรณ์คุณเกษณีครับบรรยากาศเรื่องของน้ำนะครับในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนของเรานี้หลายจังหวัดนะครับได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องครับแต่ที่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้ครับระดับน้ำในแม่น้ำปิงนะครับเพิ่มสูงต่อเนื่องแล้วก็เข้าท่วมในพื้นที่เขตเทศบาลนครเชียงใหม่หลายจุดด้วยกันนะครับซึ่งตอนนี้ระดับน้ำที่จุดวัดน้ำ
ครับ
พี หนึ่ง เชิงสะพานนวรัตน์ครับระดับน้ำสูงถึง สามจุดหก เมตรนะครับโดยสูงกว่าค่าวิกฤตที่
ก็
สามจุดเจ็ด เมตรครับคุณผู้ชม
ยาว
ภาพมุมสูงจากเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ที่ถูกน้ำจากแม่น้ำปิงนะครับไหลเข้าท่วมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยส่งผลกระทบให้พี่น้องประชาชนต้องปิดบ้านครับนำกระสอบทรายมาป้องกันน้ำจากลำน้ำปิงไม่ให้ไหลเข้าท่วมในบ้านเรือนนะครับโดยเฉพาะที่บริเวณถนนสายช้างคลานและถนนเจริญประเทศครับซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนมงฟอร์ดวิทยาลัยโรงเรียนมหาฤทัยและโรงเรียนเลยีนาเชลีวิทยาลัยนะครับมีบ้านเรือนของประชาชนในละแวกดังกล่าวได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากครับรวมถึงที่วัดชัยมงคลซึ่งเป็นจุดรับน้ำต่ำนะครับของแม่น้ำปิงมีระดับน้ำสูงมากกว่า ห้าสิบเซนติเมตรครับโดยยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามีระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ช่วงเช้าและยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วยครับ ขณะที่นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหมู่บ้านเวียงทองอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับซึ่งภายในหมู่บ้านส่วนใหญ่เป็นบ้านชั้นเดียวมีประชาชนอาศัยอยู่ทั้งหมด สองร้อยเจ็ด คนครับมีผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะครับแล้วก็มีประชาชนที่มีบ้านสองชั้นและบ้านชั้นเดียวด้วยส่วนใหญ่นะครับถ้ามีบ้านสองชั้นตอนนี้ก็อพยพขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้วครับแต่ถ้าเป็นประชาชนที่มีบ้านชั้นเดียวนั้นก็ทยอยออกมาจากบ้านแล้วนะครับก็ไปพักที่บ้านญาติโดยทางเจ้าหน้าที่นะครับอยู่ระหว่างดำเนินการเคลื่อนย้ายผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงออกมาเพื่อความปลอดภัยครับ ด้านนายวินยูวงอารันนะครับประธานชุมชนเวียงทองเปิดเผยว่าน้ำเนี่ยเข้ามาท่วมตั้งแต่เวลาหกโมงเช้านะครับโดยปริมาณใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่เกิดน้ำท่วมใหญ่เช่นกันโดยคาดว่าปริมาณน้ำจะขึ้นสูงสุดในช่วงห้าโมงเย็นวันนี้และค่อยๆลดลงครับ ส่วนที่จุดวัดระดับน้ำ พี หนึ่ง เชิงสะพานนวรัตน์นะครับขณะนี้น้ำสูงประมาณ สี่เมตรหกสิบเซนติเมตรครับเกินกว่าค่าวิกฤตที่ สามเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับก็ทำให้เกิดน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครหลายโซนด้วยกันครับ ส่วนที่บริเวณถนนเชียงใหม่หางดงฝั่งขาเข้าตัวเมืองเชียงใหม่กันบ้างครับชาวบ้านช่างคำน้อยตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดง ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าจากแม่น้ำตาช้างไหลทะลักเข้าท่วมบ้านและถนนเป็นระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรครับเจ้าหน้าที่ต้องอำนวยความสะดวกด้านการจราจรหลังจากที่น้ำป่าเข้าท่วมตั้งแต่ช่วงตีสี่นะครับต่อเนื่องจนมาถึงช่วงสายของวันนี้ซึ่งชาวบ้านก็มีการนำกระสอบทรายมากั้นน้ำป่าที่ไหลทะลักลงมานอกจากนี้ชาวบ้านบางส่วนก็อาศัยช่วงที่น้ำเริ่มลดนะครับมาทำความสะอาดเก็บเศษขยะต่างๆทั้งในและก็นอกบ้านด้วยครับ ชาวบ้านรายหนึ่งที่ได้รับผลกระทบครับเขาเล่าให้ฟังครับว่าน้ำท่วมถึงหนึ่งเมตรนะฮะก่อนที่จะลดระดับลงอย่างรวดเร็วครับพร้อมให้ข้อมูลว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วอย่างน้อยสามครั้งครับขณะที่ถนนภายในซอยหลายแห่งยังคงมีน้ำท่วมขังและต้องเร่งระบายออกนะครับชาวบ้านหลายคนต้องนำรถยนต์มาจอดภายในวัดช่างคำเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเป็นพื้นที่สูงกว่าบ้านเรือนของประชาชนครับ ส่วนที่แม่น้ำปิงก็มีปริมาณน้ำสูงขึ้นตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมาครับหลายพื้นที่น้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนนะครับเช่นที่สะพานข้ามแม่น้ำบ้านเกาะกลางตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีครับน้ำสูงถึงเชิงเชิงแบรีเออร์แล้วก็ล้นเข้าท่วมนะครับหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบชาวบ้านต้องเอากระสอบทรายไปกั้นกันเลยนะฮะ ส่วนที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่มีรายงานว่าปริมาณน้ำกักเก็บเพิ่มสูงขึ้นในรอบสิบปีครับจากฝนที่ตกลงมานะฮะช่วยเติมน้ำในเขื่อนแล้วก็ส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวด้วยโดยนายถนอมใจระวังนะฮะเจ้าของเรือนำเที่ยวที่ให้บริการรับส่งและก็นำเที่ยวในเขื่อนแม่กวงอุดมธาราเขาบอกว่าช่วงนี้น้ำในเขื่อนมีปริมาณสูงขึ้นครับท่วมถนนเรียบเขื่อนที่จะไปสะพานแขวนเชื่อมใจชลประทานโดยต้องปรับแนวสันเขื่อนให้สูงขึ้นและต้องใช้เส้นทางเรียบเขื่อนขึ้นไปบนภูเขาที่อยู่สูงจากขอบอ่างครับทำให้มีการเดินทางเนี่ยเพิ่มจากจุดเดิมอีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับก็ต้องบอกว่าปีนี้มีน้ำสูงขึ้นในรอบสิบปีเลยทีเดียว ออกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาดูที่ลำพูนกันบ้างดีกว่าครับนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคถุงยางชีพแก่ผู้ประสบภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นครับ ซึ่งจังหวัดลำพูนในปีนี้ประสบเหตุน้ำท่วมห้าอำเภอครับก็คืออำเภอลี้อำเภอเมืองอำเภอแม่ทาอำเภอบ้านโฮ่งและอำเภอป่าซางนะครับ รวมยี่สิบหมู่บ้านในแปดตำบลความเสียหายตอนนี้อยู่ระหว่างการสำรวจครับล่าสุดระดับน้ำก็ลดลงลงสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ ซึ่งที่อำเภอบ้านโฮ่งนายประเชิญสมองดีนายอำเภอบ้านโฮ่งพร้อมหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสำรวจและก็มอบถุงทานน้ำใจจากสภากาชาดให้แก่ประชาชนในตำบลเหล่ายาวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ปิดท้ายนะครับที่จังหวัดแพร่ครับนางสาวนิตยาพงพาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมอ่างเก็บน้ำแม่มานตำบลหัวฝายอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ซึ่งมีความจุสามารถเก็บน้ำได้ สิบแปดจุดเจ็ดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรครับขณะนี้น้ำล้นทางระบายหรือว่าสปินเวย์ประมาณ สี่สิบสอง เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ได้ลงไปตรวจเยี่ยมอ่างเก็บน้ำแม่สายที่ตำบลช่อแฮอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ด้วยโดยอ่างเก็บน้ำแม่สายมีความจุได้ สิบจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรและมีน้ำล้นทางระบายน้ำประมาณ ห้า เซนติเมตรนะครับสถานการณ์แบบนี้มีน้ำจากหลายจุดมารวมกันครับก็ทำให้ตำบลช่อแฮอำเภอเมืองแพร่เกิดน้ำไหลไปตามลำน้ำสายแม่ก่อนเข้าสู่ กวางบ้านเหล่าอำเภอสูงเม่นต่อไปนะครับ คุณผู้ชมครับระดับน้ำที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของภาคเหนือตอนบนนะครับต้องบอกว่าวันนี้ไฮไลท์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่มีหลายจุดครับที่ได้รับผลกระทบนะฮะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกับท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่กันก่อนครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ฮะทางเทศบาลนั้นได้มีการช่วยเหลือแล้วก็ดูแลประชาชนอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับ
ครับสถานการณ์ตอนนี้ของทางจังหวัดเชียงใหม่เองเห็นว่าหลายจุดเริ่มมีน้ำนะครับท่วมออกมาแล้วตอนนี้จุดไหนเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ทางเทศบาลเองมีการดำเนินการยังไงฮะ
ครับผมก็คือในในในช่วงช่วงนี้เองนะครับในช่วงเย็นของวันนี้นะครับน้ำที่จุด พี หนึ่ง อยู่ที่ความสูง สี่เมตรหกสิบห้า นะครับก็จะได้เข้าท่วมในโซนที่หนึ่งโซนที่สองโซนที่สามนะครับแล้วตอนนี้โซนที่สี่โซนที่ห้าเองนะครับก็น้ำก็เริ่มมีจุดที่ปริ่มๆแล้วอย่างเช่นป่าพร้าวนอก หมู่บ้านเวียงทองนะครับตอนนี้ก็น้ำก็ค่อนข้างสูงทางทางเทศบาลนครเชียงใหม่เองก็เตรียมเตรียมเสริมแนวคันกั้นน้ำต่างๆนะครับพร้อมทั้ง ได้รับผู้ผู้ที่ที่อยู่อาศัยที่เป็นคนแก่เป็นคนป่วยนะครับออกมาจากทางทางชุมชนต่างๆที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับก็ต้องขอฝากทุกๆท่านครับว่าติดตามทางทางทางเพจเทศบาลนครเชียงใหม่ถ้ามีเรื่องที่จะแจ้งเข้ามาให้ไปรับคนป่วยหรือว่าคนแก่สามารถแจ้งแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ให้ทั้งทั้งสี่เบอร์แล้วก็มีเรื่องของกระสอบทรายครับที่จะได้ได้ได้เตรียมไว้ที่ที่ตรงจุด สุสานบ้านเด่นพร้อมกับทั้งทั้งสี่แขวงนะครับสามารถเข้าเข้าไปรับกันได้เลยครับแล้วก็จะมีในในในหลายๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการการโทรไปต่างๆสามารถโทรแจ้งเข้ามาได้ได้ทุกๆเรื่องครับว่าชุมชนใดของท่านได้รับความเดือดร้อนแล้วตอนนี้ทางเทศบาลได้เตรียมอาหารไว้นะครับที่เราจะแจกกันตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้วในช่วงบ่ายของทุกๆวันในชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนครับ
ครับโอเคขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่มากครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของระดับน้ำซึ่งเป็นเรื่องโดยตรงตอนนี้เลยนะครับตอนนี้เราอยู่กับผอ.สุดชายนะครับผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่หนึ่งต้องถามเลยครับว่าระดับน้ำในเชียงใหม่ตอนนี้ คาดการไว้ยังไงครับว่าอีกกี่วันยังไงจะลงหรือว่าจะมีสถานการณ์ยังไงต่อครับ
ครับ ณสถานการณ์ปัจจุบันนะฮะ สำนักงานชลประทานที่หนึ่งก็เฝ้าติดตามเรื่องระดับน้ำมาโดยตลอด หาจุดพีคของของก้อนนี้มานะครับแล้วตอนนี้มาเจอแล้วครับก็คือเมื่อชั่วโมงที่แล้วกับชั่วโมงนี้เองก็คือสาม สี่เมตรหกสิบห้าเซนนะครับคิวน้ำประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบกำลังไหลผ่านตัวเมืองออกไป ก็เป็นจุดสูงสุดนะครับแล้วก็อีกก้อนหนึ่งซึ่งกำลังตามมาอีกประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงนะครับซึ่งจะ follow มาถึงเย็นนี้นะครับประมาณหกโมงถึงทุ่มก็คือห้าร้อยลูกบาศก์เมตรอีกก้อนหนึ่ง ไม่นับรวมจากที่ฝนที่ตกอยู่ทาง แม่แตงเชียงดาวนะครับซึ่งเป็นก้อนเล็กกว่านี้นะครับ และคงจะไม่เจอกันซึ่งจะรวมกันเป็นประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยคงยังยังไม่เจอกันซึ่งเราเฝ้าระวังอยู่ตลอดนะครับตอนนี้เข้าใจว่าก้อนนี้น่าจะทรงตัวอยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงจากนี้ไปแล้วก็จะเริ่มลดลงและ
แปลว่า
และก็อีกก้อนหนึ่งก็จะตามมา
แปลว่าภายในประมาณวันนี้ช่วงค่ำๆน่าจะเริ่มทรงตัวแล้วก็ลดลง
จากการเฝ้าระวังเนี่ยเราจะรายงานเป็นระยะเลยนะครับว่าน้ำในตัวเมืองเชียงใหม่จะเริ่มลดลงอย่าง เมื่อใดนะครับ แล้วก็ ตัว ระดับน้ำที่ตอนนี้กำลังท่วมสูงสุดแล้วนะครับแล้วก็จะ เมื่อเริ่มลดลงก็จะดึงน้ำผิวนอกบนสุดลงไปช้าๆนะครับและเมื่อ พอลงไปต่ำกว่าตลิ่งปุ๊บ เครื่องสูบน้ำทั้งหมดก็จะเริ่มทำงานปั๊มออกจากตัวเมืองเชียงใหม่ร่วมกันครับ
ขอบคุณครับ ครับเรื่องสุดท้ายที่คงต้องพูดถึงก็คือเรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับหลายท่านมีความห่วงกังวลว่าไฟฟ้าที่อยู่ในเขตน้ำท่วมจะต้องตัดเลยหรือเปล่าหรือว่าจะต้องแจ้งดำเนินการอย่างไรอยากจะให้ท่าน ดุสิตอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ครับในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองนะครับ ในส่วนที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนี่ยสามารถแจ้งหนึ่งหนึ่งสองเก้าได้นะครับแล้วก็ ในส่วนที่น้ำท่วมยังไม่ถึงนะครับ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็มีชุดอยู่เวรแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อจะดูแล เรื่องความปลอดภัยให้กับประชาชนนะครับในส่วนของหมู่บ้านเองนะครับที่มีท่วมถึงก็จะไปตัดกระแสไฟฟ้าแล้วก็ยกระดับมิเตอร์ให้สูงขึ้น แล้ว ประชาชนที่มีผู้ป่วยติดเตียงนะครับสามารถแจ้งหนึ่งหนึ่งสองเก้าได้เพื่อเราจะได้นำเครื่องโมบายขนาดห้ากิโลวัตต์นะครับไปติดตั้งเพื่อจะให้ประชาชนได้มีไฟฟ้าใช้นะครับ
ครับเอ๊ะในจุดที่เป็นสายไฟที่ลงไปใต้ดินตรงนี้เราต้องดำเนินการอย่างไรหรือว่ามีความเป็นห่วงไหม
คือตอนนี้จากที่เราตรวจสอบสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับก็ ยังไม่ถึงจุดวิกฤตนะครับ เหลืออีกประมาณสามสิบเซนถ้าถึงจุดวิกฤตเนี่ยเราก็คงจะต้องตัดกระแสไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในบริเวณนั้นครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับและทั้งหมดนี้นะครับคือประเด็นที่น่าสนใจนะครับในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าในปริมาณน้ำอย่างที่เราได้พูดคุยกันเมื่อสักครู่ว่าน่าจะเข้าสู่จุดสูงสุดภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มกลับเข้าสู่ระดับที่น้อยลงนะครับก็คงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะว่าแม้ว่าจะกำลังลดลงก็ยังอยู่เกินจากภาวะวิกฤตอยู่แล้วก็ในเขตเทศบาลเมืองเนี่ยก็ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับและนี่คือทั้งหมดของสถานการณ์น้ำที่เรานำมาฝากกันวันนี้ครับผมธีรพงษ์ หาวัชระทีมข่าว เอ็ม ที เชียงใหม่รายงานครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับคุณธีรพงษ์โลหะวัชระนะครับทีมงาน
ค่ะ
NBT เชียงใหม่ทีมข่าวของเราที่ได้ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำบริเวณจุด พี หนึ่ง ก็คือเชิงสะพานนวรัตน์ที่จะเป็นจุดที่เรียกได้ว่าไว้สังเกตระดับน้ำในแม่น้ำปิงนะครับว่าสูงระดับใดแล้วตอนนี้ก็แน่นอนว่าเกินจุดวิกฤตไปเยอะเลยทีเดียวนะครับผมอืม
ค่ะ ใช่ใช่แล้วค่ะนอกจากนั้นยังมีประกาศของการประปาส่วนภูมิภาคด้วยนะคะอยากให้ประชาชนสำรองน้ำไว้ค่ะเนื่องจากว่าเนื่องจากว่ามีน้ำท่วมเนี่ยทำให้กระบวนการผลิตประปาเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีน้ำไหลอ่อนในบางพื้นที่นะคะ
ครับ อืม ครับ อืมใช่ครับผมพี่น้องประชาชนเองที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิงตั้งแต่เชียงใหม่ลงไปจนถึงลำ